ทำเสร็จแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ นี่สำหรับถังเพาะและเลี้ยงปลาอนุบาลปลาได้หมดนะครับ นี่ใส่น้ำแล้ว ตอนนี้ถังนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ปลาชะโอนนะครับ ที่กำลังจะเพาะพันธุ์ฉีด อ่าเร่งฮอร์โมนเร่งไข่กันต่อไปนี่ปลาชะโอนครับ แล้วก็เพาะไปบางส่วนเราจะเพาะติดต่อกันเรื่อยๆ ฝั่งนั้นก็ฟักแล้วนะครับ นี่ก็ใส่น้ำได้ขนาดนี้เป็นสระว่ายน้ำก็ได้นะครับ นี่ฝั่งนี้คือเริ่มฟักแล้วนะครับ นี่ไข่ปลาชะโอนนะครับ อยู่ข้างล่างครับเต็มเลยครับ นั่นนะครับ อยู่ข้างล่าง มองยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ ต้องตักใช้แก้วตักให้ดูก็จะเห็นนะครับสำหรับลูกพันธุ์ปลาชะโอน ฟักเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะทำการลงบ่อดินนะครับ นี่ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับบ่อปูนเราไม่ต้องปูกระเบื้องก็ได้นะครับ ขัดมันธรรมดาก็สามารถทำได้แล้วครับ นี่เลย หลังจากที่พามาดูตั้งแต่เริ่มก่อสร้างจนสร้างเสร็จแล้วก็ตอนนี้ใช้งานจริงแล้วนะครับ เลี้ยงปลาได้ทุกชนิด แต่ต้องมีออกซิเจนแบบนี้มีน้ำเปลี่ยนถ่ายนะครับ นี่ครับผมเหมาะไม่ต้องมีออกซิเจนก็คือใช้เป็นปลาดุกปลาหมอปลาช่อนและกบ คือเลี้ยงได้ไม่ต้องมีออกซิเจนนะครับ หรือจะเป็นบ่อพลาสติกก็สามารถเลี้ยงได้สำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับ ทำเป็นบ่อพลาสติกกระชังบกได้ หรือจะกางกระชังในบ่อน้ำก็เลี้ยงได้เลยนะครับสำหรับอยากท่านที่อยากเลี้ยงปลา แต่ถ้าเลี้ยงปลาในกระชังควรที่จะแช่กระชังก่อนปล่อยปลาอย่างน้อยสิบวันนะครับ ดูครับปลาชะโอนนี่ครับ ขนาดว่า ไข่ปลาชะโอนและลูกปลาชะโอนที่บอบบางยังฟักได้นะครับผม นี่เลยก็ดูแค่นี้ก็พอครับ ไข่และปลาจะบอบบางมากนะครับ ยังฟักนะครับ นี่ใช้งานได้จริงนะครับ อ่า ขนาดความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับ ยาวประมาณ หกเมตรนะครับ นี่ความลึกใช้บล็อกสามก้อนนะครับ อย่างที่บอกไม่ต้องปูกระเบื้องก็ได้นะครับ นี่ใช้แบบประหยัดต้นทุนก็แค่ฉาบทาสีเอาก็ได้นะครับ ดีครับปลาชะโอนใหญ่ๆกันแบบนี้ครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่ใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ก็ต้องปีกว่าๆนะครับ จะเหมาะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือสองปีนะครับ นี่สวยงามครับปลาชะโอนทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่ปนกัน เดี๋ยวจะทำการฉีดและเพาะพันธุ์ต่อไปรุ่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ลูกพันธุ์จะมีช่วงเดือนเมษานะครับ เดือนเมษาช่วงกลางเมษาจะมีกดเหลืองกดคัง แต่วันนี้นะครับ วันนี้จะมีกดคัง หางแดงแล้วนะครับ ผมช่วงนี้ลูกพันธุ์ปลากดคังหางแดง มีพร้อมนะครับ บอยพันธุ์ปลาอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่านใดที่จะเดินทางมาเข้าที่แมปพิมพ์บอยพันธุ์ปลา นะครับ นี่ชะโอนปลาเนื้ออ่อนปลาเศรษฐกิจ ที่มาแรงนะครับ มีความต้องการมากราคาดีมากครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ผมเนื้อดีรสชาติอร่อย เหมาะเลี้ยงบ่อดิน บ่อดินจะโตเร็วโตไวที่สุดนะครับสำหรับบ่อดิน สวยใหญ่มากครับปลาชะโอน จับยากไม่มีกระชอนจับโอเคครับ บอยพันธุ์ปลา ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ บอยพันธุ์ปลาขอบคุณครับ สวัสดีครับ